ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้นกก็พามากินส้มตำทะเลเนาะจ้ะส้มตำทะเลก็มีหมึกมีกุ้งใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียว มื้อนี้บ่มีไก่ย่างเนาะจ้ะบ่มีไก่ย่าง ก่อนสิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นก ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนกก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะเด้อขอขอบคุณนะจ้า ที่เพิ่นส่งเงินมาให้เด็กๆนะจ๊ะเนาะส่งเงินมาให้เด็กๆซื้อขนมซื้อนมเนาะจ้ะแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อขอขอบคุณหลายๆก็ขอให้เพิ่น คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะจ๊ะเนาะขอให้เพิ่นมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ เพิ่นก็ส่งมาให้2,000 บาทเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้นกหลายมื้อแล้วแหละจ้ะแต่ว่านกก็บ่มีเวลาได้ไปเบิกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลย ออกมาเฮ็ดคลิปขอบคุณเพิ่นเนาะจ้ะ นกก็บ่ได้แบบว่าอยากอวดอยากอ้างไผเนาะจ้ะแต่ว่านกก็อยากตอบแทนเพิ่นโดยการเฮ็ดคลิปออกมาขอบคุณเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นกก็บ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเนาะจ้ะนกก็แค่ขอขอบคุณเพิ่นเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่น เอ็นดูเด็กๆแล้วก็ ส่งเงินมาให้เด็กๆซื้อขนมซื้อนมเนาะจ้ะ <laughs> นกก็เฮ็ดคลิปออกมาขอบคุณเพิ่นก็แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อเนาะจ้ะเนาะแต่นกก็บ่เคยหลอกไผอยู่แล้ว บ่ได้ขอเพิ่นเด้อจ้ะคือว่าเพิ่นให้เอง เพิ่นให้ด้วยความเต็มใจเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ นกก็บ่ค่อยสบายนำแหละเมื่อวานไปเก็บขี้ยางมาเนาะ ไปเก็บตั้งแต่ จักโมงนกก็ ตี 5กว่าบ่หรือ6 โมงเนี่ยแหละ ตี 5กว่า ออกจากบ้านตี 4กว่าตี 5เก็บ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกว่า4 ชั่วโมงกว่า5 ชั่วโมงจั่งแล้ว เอาที่นกลากอะมันเป็นกระสอบแบบว่า กระสอบใหญ่อะกระสอบ30เอ้ยกระสอบใส่ข้าว50 โลนะจ๊ะ แต่ว่าขี้ยางเปิดเอาใส่เต็มกระสอบมันก็ประมาณ30 กิโล นกก็ลาก ลาก ลากเก็บอะ ก็คือแถวนึงก็ยาวประมาณ 100 ต้นได้ บางทีนกกรีดมันเป็นเนินเขาเนาะ มันก็เลยแบบ ลำบากนิดนึง ทางมันเป็นเนินอ่ะ เป็นเนินแบบเนี้ย มันกระโดดแบบเนี้ย มันบ่เป็นทางเรียบเด้ แต่คนตัวน้อยๆ มันไปลากหนักๆ มันก็เลยเจ็บหน้าท้อง ปวดกระดูกกระเดี่ยว ปลาหมึก ปลาหมึกนะจ๊ะ ปลาหมึกสด ฝนก็สิตกเด้เนี่ย อากาศเปลี่ยน แซ่บ รสชาติจัดจ้านนะจ๊ะ เผ็ดมากเลย กุ้งตัวใหญ่มากเลยจ้ะ สด เผ็ดมาก เงินที่เพิ่นให้มาก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้บักหลาเพิ่นใส่แน่เนาะจ้ะเพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นบ่ค่อยมี แล้วก็สิพาไปหาหมออะไรเนี่ยแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งแต่ว่ามันก็สิถ่ายได้บ่หลายดอกเนาะเพราะว่าเราเข้าไปในคลินิกเนาะเราก็เกรงใจหมอเราก็บ่กล้าไปถ่ายหลายดอก เผ็ดมาก ปลาหมึก ปลาหมึก เผ็ดไหม เกดเพิ่นก็บ่ได้กินดอกเพิ่นบ่สบายบ่ได้ไปโรงเรียนซะมื้อนี้ น้องไปหลังบ้านลูก ไม่กินแล้วแม่
อืมกิน
เผ็ดมาก
ยายเขามันติดเขา โนอาเนาะเขาพูดว่ามันเพราะไงเด็กแต่เรามันชอบเนาะ เขาพูดแต่เด็กแต่ไหนแต่ไร
คุณอีกตัวหนึ่งจ้ะสิไปแล้ว เผ็ดมาก สิไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาละจ้ะคลิปนี้นกก็ออกมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะแล้วก็ มากินตำทะเลเดือด มากินโซนะจ๊ะเนาะ เผ็ดมากแซ่บมาก รสจัดจ้านมากจ้ะ คลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า